ในการพูดอ่ะมันย่นเวลาระยะเวลามันอ่ะ
อืม ครับ
เออ มันก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาคุยครับพี่มา
อืม
แล้วแต่นี่ มีปริศนาแน่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นโดโดเดเดียนี่ปริศนา ปริศนาของอาจารย์
แต่มันร่มรื่นจริงเนาะอาจารย์เนาะ ร่มรื่นมาก
มันจะฝนลงสัก รอบสองรอบนี้เดี๋ยว
ในช่วงสัปดาห์แรกฝนมันตกไหมครับอาจารย์ แถวนี้ฝนตกไหมฮะ
วันตกวันที่หกอ่ะเมษาเนี่ย
โอ้ถึงว่ามันร่มรื่น
หกเมษาที่ผ่านมาฝนตก ก่อนไปบ้าน ไปบ้านพอดีว่าฝนตกฝนตก
ดู ดูสิเอะมันต้องเป็นอย่างนี้แหละ ปลูกต้นไม้
ต้องให้ได้อย่างนี้
โอ้
เอามาแทรกให้ปริศนาด้วย
ของผมก็ปลูกนะ
รถตะเกียงรถตะเกียงรถตะเกียง
ทยอยปลูกเหมือนกันแต่ว่าหน้าฝนนี่ก็จะลงปลูก
ได้ครับ ยิ่งดีก็พวกนี้
สวยงาม ป่าวิโรจน์กลับไปนี่คงจะปลูกอีก สี่หมื่นต้น
ไปเรื่อยๆอย่าทรมานสังขารไปเรื่อยๆอย่าหยุดนะ
<laughs> โอ้เนี่ย ผมเก็บเมล็ด เรียกอะไรนะเมล็ดพยอมน่าจะได้ราวเป็นหมื่นอะนั่งตัด ตอนเช้าเช้า
มันจะคนมาเก็บมีธรรมชาติมา
ผมว่าปีหน้าผมเอาตาข่ายไป
ทำลายคนในบ้านก็ไม่ช่วยเราด้วย
ไปวางไว้ข้างล่างดีกว่าอาจารย์
ทำเราไม่เข้า
ได้เอาอย่างนั้นน่ะง่าย
มันร่วงมาเสร็จปุ๊บเราก็รวบทีเดียวเลย
ขึ้นขยมทีหนึ่ง
ลากง่าย เราตัวดามออกไป ต้นนี้ของเขาต้นนี้เป็นของเขาเนี่ยครับอ๋อ
นี่นี่นี่ ไม้คาง
อะไรนะร่องรอย
ที่เราไปทำเป็นเครื่องใช่ไหมครับ
ครับ เป็นเครื่องด้านบนหมดเลยครับอาจารย์ แต่ว่ายังไม่เสร็จตอนนี้ <laughs> มันเอียงนิดหนึ่งนี่ต้องถามเอ๊ะ
เรามาต้นนี้เนี่ย
เดี๋ยวไปดึงเดี๋ยวไปดึงเอาเอาคนดันก็ได้ครับ
โอ้ทางเดินนี่มันไกลมันเขียนนั่น ไว้ดันหน้าไว้ดึงหน้าฝน
โอ้เนี่ยชอบมาก
ดึงแล้วก็เทคาน
สวยมาก เนี่ยมันร่มเย็นมากเนาะ
มีครับ
เนี่ย
มีครับ
ต่อไปเราก็ไม่ต้องปลูกแล้วต่อไปมันนี่ไงพยอม
เห็นไม่เห็นเห็นต้นของปลูกเอง มันยัดยัดยัดไป
เนี่ยไม้กระบาก
กันเหือตายเหือเหือ
ฮะ
นี่ไง
ตากแดด
ต่อไปเราไม่ต้องไปปลูกแล้วไง ร่วงมาแล้วก็เอาเราเอง
เออ ไม่อันนี้ไม่ใช่พยอม
อ๋อไม่ใช่เหรอ
นี่ไม้กระบาก
กระบากเหรออาจารย์
อืมใช่เมล็ดมันจะต่างกัน พยอมกับไม้ตะเคียนเนี่ยจะคล้ายๆกัน แต่นี่เป็นไม้กระบาก
ที่ผมไปเก็บมันเป็น เม็ดเล็กแบบนี้
ไม่ลองดูเม็ดกลมๆ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะเป็นเมล็ดของไม้กระบาก
โอ้ นี่พยอมไหม
ไม่ไม้กระบากครับกระบากครับ
กระบากเหมือนกันเลยผมก็เข้าใจเป็นพยอม
กระบากคล้ายๆกับยางนา
อันนี้กระบาก
อืมคล้ายๆกัน
ถ้าพยอมเนี่ยมันจะคล้ายๆกับพวกตะเคียน
เนี่ยยอม
เดี๋ยวจะหาดู
นี่เคี้ยวมาเห็นไหม ยอมไหมล่ะเนี่ยเคี้ยวมา หน้าแรงก็จะมีเดือนหน้าเดือนหน้าก็จะมีคนเอามีดมาหักหัก
มีไหม
จริง
ไม่แม่อาจารย์ไม่พยอม
ไม่
เอาเปลือกไปกิน
ไม่มี
หมากกินปูน
โอ้ยผมก็นึกว่าเป็นพยอมนะ
ไม่กระบาก
จะได้ผมก็
หลายที่เขาเรียกไอ้ยางนาขาวครับอาจารย์
เอาอย่างนาขาวใช่
ครับ แต่ว่าลักษณะไม้มันก็จะแตกต่างจาก ไม้ยางนานิดหนึ่ง ไม้มันจะอ่อนกว่าครับอาจารย์
สีมันออกขาวไง
ครับ
ต้นมันออกสีมันออกสีขาว
โอ้สวยงามมาก
มันแตกต่าง
เฮ้ยมันร่มรื่นนะอาจารย์เนาะ
มันก็ยังเขียวถึงมันตก
อืมเขียว
รอบสองรอบแค่นั้นแหละ
ครับ
พฤศไอ้พฤศพฤศจิไอ้ไม่ใช่ กุมภาตกรอบหนึ่งเมษาเมษาตกรอบหนึ่งโอเคแหละ
ครับ แต่อาจารย์มันมีสายไฟอย่างงี้มันไม่ค่อยมีปัญหาใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่มีแล้ว มันไม่ได้มันไม่ใช่สาย
ไฟฟ้าแรงสูง
เออไอ้พวกนี้มันก็หาให้นั่นแหละไอ้พวกที่มาทำเนี่ย
ครับ
แต่ทำไงก็ได้ไม่ให้ ไม่ให้มันช็อตมันดูด
อืม
พวกที่มันทำบ้านนี่แหละ
วันนี้ไม้ตะ ตะกูฮะ ตะกูผมเอาไปทำเครื่องหมดเลย
ใครอยากได้มาตัดเอาเลยนี่
สวยงาม
นี่ มาตัดเอาไปได้เลยใครอยากได้อีกนี่ ตัดเอาไปให้หมดก็ได้ตระกูล นี่มันตายไหมนี่
ไม่ตายครับอาจารย์
ใบมันร่วงแล้วเนาะ
ใบมันร่วงที่สวนนี่โกรนเลย
ไม่สัก เนี่ยฝั่งนี้เดี๋ยวโอ้โหขายได้หลายตังค์อยู่นี่ไอ้นี่มันหกสิบ หกสิบปีแล้วมั้ง
โอ้สวย เนี่ยต้นพันชาติ ป๋าเห็นต้นพันชาติไหมนี่
ใช่ใช่
ตัวนี้นะ
ครับนะครับ ต้นพันชาติ เป็นทั้งยาแล้วก็เป็น ยาพิษด้วยนะ
อืม
<laughs> โอ้นี่ยางพาราหัวจานยังอยู่อยู่เนาะ
สองสองร้อยแปดสิบต้นอ่ะ เห็นรองนายกมันจะหาคนมากรีดให้อยู่
แต่ถ้าตัดยางพาราออกนี่น่าจะโล่งเลยครับอาจารย์ต้นไม้ลงต้นไม้ได้เยอะเลย
โอ้โหนี่พวก พวกนี้ขึ้นอุตลุดเลยเนี่ย
สวยเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
เอาไม่เป็นไรไม่ให้มันเป็นใน คาร์บอนคาร์บอนเครดิตอะเครดิตคาร์บอนคาร์บอน
ไม้ประดับ
อืมคาร์บอน
เครดิตเนาะ
ครับ
เครดิตครับ
อืมในอนาคตอ่ะ
ครับ
ไม่อะไรก็ได้
เอ๊ะเอ๊ะน่าจะขับรถไปที่รัฐมงคลนะไปเก็บเลย
ก็เออพยอมนะครับ
ตอนเออ
ไม่ผมพยอมที่บ้านผมมีอาจารย์แต่ไอ้กระบากไม่มีผมก็เลยจะเก็บกระบากไป
อ๋อนี่กระบากกระบากอยู่นู้นเอา
พยอมกำลังร่วงตอนนี้เนาะ
แค่ไม้กวาดไปกวาดอะ ผมแล้วบอกวิธีง่ายๆผมคิดว่าเนี่ยไว้อย่างนี้เลย
อืม
โรยอย่างนี้แหละ
ป่าไม่ต้องปลูก
แล้วเอาฟางคลุมคลุมหน่อย
มันขึ้นเอง
ครับ
ป่าไม่ต้องปลูก ขึ้นเอง
ปลูกต้นไม้โดยไม่ต้องปลูกไงพระเจ้าอยู่หัวว่าอย่างนั้น
ครับ
อืม
โอ้เนี่ยร่มรื่นสวยงามมาก
เป็นไงเอ๊ะ ป๋าว่าไงป๋า อยู่ใกล้กันไม่มาหากันเลยป๋า
โอ้ลมเย็นนะสบายมาก
ผมยังไม่รู้
ก่อนนั้นที่นี่ย้อนไปสิบกว่า
อืม
ผม
ปีเนี่ยที่นี่เป็นสิงสถิตของไอ้ไอ้พวกพวกชุมพรทั้งหลายนี่แหละ
สามผมมาสาม สามรอบแล้ว
โอ้
ใช่ครับใช่
โอ้ยมันไอ้รุดไปเลยเนี่ยโอ้ยมานั่งกงกันดีนั่นไง
ครับ
สวยงามมาก
เดี๋ยวสมัยหน้าป๋าต้องลงชักกรีนนะนะป๋า
เลยนะแล้วก็เตือน
โอ้ลมเย็นเนาะ
เตือนจะพูดลงมือทำแปลงให้เขาไปเห็นบ้าง
เนี่ย ลมเย็นมาก
พูดแล้วต้องลงมือทำ
สวยงามจริง
นี่พุทธโมทา
โอ้เอ๊ะต้องเรียกกลับไปปลูกแล้ว ถางอ้อยทิ้งเลย
ทางไม่ได้แต่ว่าผมแปลกใจว่าทำไมปีนี้พ่อแกไม่ไม่บำรุงเอาหรือว่าแกถอดใจจะไม่ไม่ปลูก
ไอ้ตามระยะเวลาคงเหนื่อยแล้วล่ะ
ผมก็เลยเดี๋ยวปล่อยให้แกอย่าจะไม่เร่งรัดแกละถ้าแกเลิกก็เลิกเองแต่จะอาศัยร่มอ้อยเป็นร่มให้ต้นไม้ก่อน
อืม
ปลูกแซมไปเลย
หลังถ้าผ่านไปทางนู้นอ่ะไอ้ ศูนย์วิจัยสแกลาดวังน้ำเขียวนะแวะไปดูเขาบ้าง ว่าเขามีต้นไม้อะไรบ้าง พกบัตรประชาตัวประชาชนเอกสารที่ดิน ถ่ายเอกสารไปด้วย
อืม
พอเห็นปั๊บ เราก็ไปลงชื่อไว้แล้ววันหลังเอารถไปขนเอาเออ
อืม
ไหนๆก็เอาไปเที่ยววังน้ำเขียวอะไรแล้วก็แวะหน่อยศูนย์สแกลาดที่ถนนน่ะ
อืม
มันมีไม้ มันมีไม้ ที่เขาวิจัยแล้วเข้าท่าเยอะแยะนะ รอการแจกจ่ายพี่น้องประชาชนอยู่เขาจะได้เห็นตัวอย่างแล้วเอาไปที่ไหน
อืมสวยงาม
วิจัยสแกลา หาบ้านเรา
ไม่แต่ผมมาหลายรอบแล้ว เดินเข้ามาทีไรก็มีความสุขทุกทีนะ
ของสมาคม ศาสนาพนาไอ้ที่จังหวัดตราด
อ๋อ
ปลูกรุ่นแรกของจริงผมน่าจะได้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 นั่นน่ะ มันล้มไป สองร้อยกว่าต้นนะอายุมันสิบห้าปีโอ้
อืม
ใส่นั่นผิดไป
โอ้กฤษณา
เอาไอ้กากอ้อยเนี่ย
เนี่ยกฤษณายังอยู่อยู่เนี่ย
กับมันสำปะหลังใส่โอ้มันหวานไง
ตรงมากเลยนะ
พวกปลวกเจาะกินหมด
นี่
นี่เหลือประมาณสัก
สวยงาม
สองพันสามพันต้น
แต่ไม้กฤษณาเนี่ยมันชอบอืม
นี่ต้นตะเคียนอาจารย์กฤษณาเหรอ
ใช่ เนี่ยไม้กฤษณาครับเนี่ย
เหมือนตะเคียนมากเลยนะ
เนี่ยแถวที่อาจารย์ปลูกด้านในเนี่ยไม้กฤษณา
เนี่ย คล้ายๆต้นตะเคียน
นะ
กฤษณา
อ่าใช่คล้ายๆ
เอ้าแล้วที่ผมเก็บมานี่มันกฤษณาตะเคียนมันไม่ได้แต่
อืม นะ
<laughs> แต่ดูไม่ออก
ไม่ใช่ตะเคียนกับไม้พยอมเนี่ยเมล็ดคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันใช่ไหม
อืม
มันก็ไปมันเรื่อยๆเพราะมันไม้ร่มไงแสงลำไรไม่มีแสงก็ไม่ไม่เป็นไรถ้าเรามีป่าแล้วเราเอาพวกนี้ไปแซม
นี่สวยจานสวยอันนี้ไม่แตกต่างจากร้านป่าปลูก
นี่ แต่ป่าปลูกมันก็อยู่มันก็มานี่แหละ
ป่าปลูกก็ปลูกกว้างกว่านี้อาจารย์
อืม สี่คูณสี่เมตรผมถามแล้ว
นั่นแหละ
เขา
กว้างกว่านี้
ครับสี่คูณสี่เมตร
เขาปลูกแล้วทำธุรกิจไงวางแผนมาสิบปีแล้ว
แต่ของอาจารย์น่าจะเป็นประมาณสองคูณสองเมตร
ก็วัน
ได้ไหมครับอาจารย์
เราจะยักห้าสิบเซนห้าสิบเซนนะครับ
นี่
แต่เราคิดถึงว่ามันไม่ไม่ไม่น่าไม่ไม่บางทีมันจะไม่รอดไง
อืม
เออไม่รอด
วันก่อนหลานก็ไปที่ป่าปลูกอะไรเขาไปจัดงานแต่งเขา
อืม
เสียค่าเช่าไม่แพงนะอาจารย์แปดพันเอง
แปดพัน
ครับ
แต่ว่าค่าอาหารค่าอะไรต้องสั่งมาจากทางอื่น
อาหารโต๊ะจีนข้างนอก
อืมใช่เขาให้แค่สถาน
เขาให้แต่สถานที่
แปด
ที่
ครับ
พันบาทเหรอ
ครับค่าเช่า
ครึ่งวัน
เช้าถึงเที่ยง
โอ้สวยมาก
เขาปลูกสี่คูณสี่แล้วก็มีหญ้ามีอะไร
อืม
ไอ้ต้นเลยยางนาวิเชียรยังไม่มาเอาเลยจนมีมีปลวกจะเจาะกินมาแล้วมั้ง
เดี๋ยวรอผมซื้อโดรนก่อน ผมจะไปบิน
มีเนี่ยโน่นของกินข้างในครับ
ชมอ่ะ ต้องดูในภาพมุมสูงเนาะมันถึงจะเห็นแบบ เหมือนเป็นเป็นหัวจุกครับอาจารย์
ถ้ามุมสูงก็ปลาทึบเลย
อืมมันจะเป็นไม่แต่ผม ผมลองสำรวจดูจาก Google นั่นแล้ว Google Earth แล้ว
อืม ครับ
แต่ผมผมทำวิดีโอไว้อยู่แต่ว่ายังไม่ส่งให้อาจารย์มันเป็น Google Earth ที่ส่งเข้าไปอ่ะ
ซูมลงมาใช่ไหมครับ
อ่าซูมลงมาปุ๊บมันจะมาเลยนะ
ใช่
เออ
มันเป็นกลมๆนี่
ครับ
มันเขียวๆอ่ะ
มันจะเป็นสีเขียวๆแล้วลงมาที่สวนอาจารย์เลยนี่
นั่น
ถ้าเกิดว่าเอาระเบิดมาลงเนี่ยไม่เหลือ
นั่น
เหมือนระบบแบบเขาสั่งมาเนาะ
แต่มันเป็นมันเป็นภาพเก่าที่ ไม่อัปเดตใช่ไหมอาจารย์
สองปี
อืม
สองถึงสามปี
เพราะผมเคยไปซูมดูบ้านตัวเองแล้ว
อ่า
มันเปลี่ยนทุกปีนะไอ้ต้นไม้นี่เราปลูกเนี่ยมัน
ครับ
มันเปลี่ยนทุกปี
โอ้สวยนี่แหละ สำหรับพวกเรานี่ต้องมาดูแบบนี้บ่อยๆจะได้มีแรงบันดาลใจ ในการสร้างป่านะผมว่า เนี่ย น้ำส้มควันไม้
เอา
อ๋อนี่ที่ล้ม
เราในเลขอะไรเนี่ยต้นไม้
ครับลูก
ต้นไม้ล้มเนี่ยเราได้กินมะม่วงแล้วเนี่ยเจอแสงอ่ะ เราคิดเราได้กินแล้ว
แต่ตรงเนี้ยสวยด้านหน้า เนี่ยไม้สัก ใครบอกปลูกไม่โตนะอาจารย์เนาะมันก็โตนี่ โตมาก สวยงาม
ไปเรื่อยๆ
ผมไปได้เออวันนั้นที่ที่หัวหน้า ประธานโอเขาบอกอะประธานโอเขาบอกว่าปลูกไม้สักต้องเอาหินใส่ก้นหลุมด้วย
นี่มันเป็นตอนนี้ตรงนี้เป็นหินอยู่แล้ว
เอาใช่ครับใช่ใช่ไม่จะพูดถึงโดยทั่วไปนะถ้า
ไม่ต้องเลย อ๋อ
ถ้าใครอยากปลูกเนี่ยมีมีเทคนิคการปลูกก็คือเอาหินสักกำสองกำใส่ก้นหลุม
อ๋อประธานตังโอเหรอ
ปลูกพื้นราบมันมันไม่มีหินไง ก็เอาหินเป็นตัวล่อ
อาจจะเป็นแร่ธาตุที่เกิดจากหินมันมันเยอะกว่าหรือเปล่า
อืม
วันนั้นช่างช่างมาเขาถามว่า ป๋าไม่ขายไม้สักสักหน่อยเหรอเอาทำไมล่ะ มีคนมาตะเวนซื้ออยู่ที่บ้านตะแสงอ่ะขายยี่สิบต้น
อืม
แล้วก็จ้างไอ้ลงเรื่อยที่โนนดินแดงน่ะมามาเรื่อยแล้วก็มาขนไปกรุงเทพได้ล้านหนึ่ง
ครับ
ค่าขนค่าเลื่อยหมดหกหมื่น
อืม
ยี่สิบต้น ก็เลยบอก
ขายได้ล้านหนึ่ง
อะ ไม่สัก
ขายได้เป็นล้านนะครับอาจารย์
ขายได้ล้านหนึ่งแปรรูปเลยขายได้เยอะเนี่ย
ยี่สิบต้นแปรรูปขายก็ได้เป็นล้าน
อือ อือ ขายเป็นต้นก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะไอ้โลเนี่ยโลโล
ครับ
โลไอ้กฎหมายมันผ่านยิ่งไอ้พวกนี้มันไปมันไปทำไอ้ไอ้ผลักดันเลยว่า มันแค่ลงชื่อมันไม่ยอมลงอ่ะมันสามฝ่ายพวกยุโรปประเทศไทย นักธุรกิจ คุยกันสามปีตกลงทำ ว่าเราสามารถจะส่งออกพวกนี้ไปยุโรปได้
อืม
หรือลงประกาศไม่ลงประกาศทันที ไม่ต้องให้พวกนี้มันได้ครึ่งคนได้สักคนไป มันปากกล้ามันปากกล้ามันหาเขาแก้แก้มันไปได้จะได้ช่วยเราได้ เห็นไหม
ผมไม่เหลือสักใบต้น
กี่ปีนะครับอาจารย์เนี่ยกี่ปี ยี่สิบปีได้ไหมครับอาจารย์
ไหน
เนี่ยไม้สักเนี่ยฮะ
มี มีสามเก้า
ปีสามเก้า ยี่สิบเจ็ดปี
ไป
โอ้ยี่สิบเจ็ดปีใหญ่นะ
พอดี เอาให้ไปพูดที่สุโขทัย ไปกันสามคนเอาพี่อาไป สุโขทัยแล้วก็ไปนอนคืนวันวันนี้ก็กลับ ไปแวะวังทองมิโลก ต้นละบาท ใส่มาห้าร้อยต้น ไอ้พวกนั้นนะพวกพัฒนากรข่มขืนให้มาเอาลงลง เอาห้าห้าสิบสามสิบอะไร เดี๋ยวนี้เป็นไงโอ้ยถ้าผมถ้าพวกผมเชื่อป๋าก็สบายเนี่ยเนอะเนี่ยเห็นไหม แบ่งมันไป
บอกแล้วไม่เชื่อ
ต้นละบาท
ใช่
ซื้อต้นละบาทใครจะไปคิดมีไม้ต้นละบาท วังทองมันเป็นแหล่งผลิตไงเดี๋ยวนี้ก็เหมือนเดิมผลิตเหมือนเดิมเยอะแยะไม้ทุกชนิด
ครับ ผมไปขนมาเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้มันต้นละห้าบาทครับอาจารย์
นั่นแหละเวลาเรา เออนั่นแหละมันก็ขึ้นมาหนูมันปีสามแปดไอ้สามเก้าสี่ศูนย์นะเนาะ
ห้าบาทหกบาท ครับ
นี่ถ้าเราอะไรนะถ้าเรา ถ้าเรารู้แต่แล้วก็จะปลูกแซมสลับสลับกัน
ของผมนี่ปลูกยางนาสักยางนาเนี่ยน่าจะพอดีเลย
แต่ที่ทำอย่างนี้มัน กันลม กันลมที่จะเข้ามาข้างใน ถ้าเราไม่ปลูกอย่างเงี้ยพวกนี้พังหมดแล้วนะถ้าเกิดลมตีแรงๆไม่เหลือ
สวย
ถ้าไม่มีพวกนี้กันสี่ด้านเราปลูกเราทำอะไรไม่ได้ นะ บางเลี้ยงเลิกเลี้ยงหมูไหมหันมาเลี้ยงวัว วัวเลี้ยงอยู่แล้วเนี่ยคอกหมูแปลงเป็นคอกวัวหมดแล้ว